มาร์กี้แต่งตัวลุคอาหมวยสวมกี่เพ้าวันตรุษจีน ช่วงนี้มักทำเอาหลายๆคนใจละลายไม่ไหวแล้วสำหรับนางเอกสาว มาร์กี้ราศีบาเลนเซียกาจิราธิวัฒน์แม้ว่าจะขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกสอง ก็ยังคงหุ่นสวยเป๊ะไม่เปลี่ยน ต้องบอกเลยว่านับวันยิ่งสวยแซ่บเกินต้านจนไม่อยากละสายตามอง มองมุมไหนก็ดูดีและมีเสน่ห์มากเหลือเกิน ถ้าไม่ติดว่ามีสามีแล้วนะเนี่ย คงมีคนเข้ามาขายขนมจีบมาร์กี้เพียบอย่างแน่นอน สวยวันสวยคืนไม่ปล่อยให้ตัวเองดูโทรมเลย เกินต้านมากคุณแม่ และก่อนหน้านี้มาร์กี้สร้างความฮือฮาไม่น้อย หลังจากที่เจ้าตัวได้ตัดสินใจตัดผมสั้นมากเท่าติ่งหู ดูแปลกตาไปกว่าเดิม แต่ก็สวยแซ่บไม่ไหว ซึ่งหลายๆคนก็มองว่าลุคนี้ของคุณแม่ดูมีเสน่ห์เหมือนกัน ล่าสุดมาร์กี้และเพื่อนๆคนสนิท ก็ได้นัดกันรวมตัวฉลองในวันตรุษจีน งานนี้มาร์กี้ก็ได้แต่งตัวแบบลุคอาหมวยเบาๆ บอกเลยว่าสวยแปลกตามาก โดยเฉพาะทรงผมของเธอเวลาใส่ชุดสวยๆ ก็ดูมีเสน่ห์ โดยมาร์กี้ได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุข้อความว่า ซองพี่อย่างหรูแต่อย่าแอบดูเงินข้างใน Only crazy people eat pasta in a party like this ท่ามกลางแฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์ชมเพียบ ลุคอาหมวยของคุณแม่ดูสวยแซ่บไม่เบาเลยนะเนี่ย ดูดีมีเสน่ห์สุดๆ